สวัสดีท่านผู้ชมครับเรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับเป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดวันนี้ 26 มีนาคม 2567 ตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างเรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างรับชมได้ในคลิปนี้นะครับ เรามาเริ่มการบ้านกันที่เซ็ตครับเซ็ตวันนี้บวกไป 4 จุดครับปิดอยู่ที่ 1,377 จุดครับแล้วก็ภาพรวมตลาดวันนี้ครับ มูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 41,000 ล้านครับบวกไป 4 จุดแล้วก็กราฟในวันนี้ถือว่าเดย์เทรดได้อยู่นะก็ว่าในช่วงเช้าเนี่ย แดงๆอ่อนแดงๆนะครับแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาแต่ไม่บวกแรงมากครับบวกประมาณ 4 จุดเองนะครับเพราะฉะนั้นบางตัวเดย์เทรดได้บางตัวเดย์เทรดไม่ได้แต่ก็ดีกว่าเมื่อวานเยอะนะในวันนี้ครับมาดูรายกลุ่มนักลงทุนครับวันนี้สถาบันขายสุทธิ850 ล้านครับบัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธิ241 ล้านวันนี้ต่างชาติซื้อไป 1,428 ล้านครับแล้วก็ในประเทศนะครับนักลงทุนในประเทศ ขายไป337 ล้านวันนี้ตลาดเขียวก็เพราะว่าต่างชาติซื้อนี่เองครับอย่างที่บอกว่าต่างชาติคุมตลาดเราอยู่นะครับดูจากวอลลุ่มตรงนี้ถ้าเขาขายตลาดแดงถ้าเขาซื้อตลาดเขียวแม้ว่าจะเป็น3รุม1ก็ตามนะ3รุม1ก็คือ มีขายอยู่3กลุ่มนักลงทุนตรงนี้เลยนะครับก็ยังเอาไม่อยู่แล้วในวันที่ต่างชาติขายก็เหมือนกันนะต่างชาติขายแล้ว3กลุ่มนักลงทุนเนี่ยที่เหลือเนี่ยรุมซื้อก็ยังไม่บวกนะครับเพราะฉะนั้นเซ็ต เป็นไปตามต่างชาติ ในตรงนี้ครับอย่างชัดเจนมาดูกราฟกันครับกราฟเซ็ตแม้ว่าจะเขียววันนี้แต่แท่งเทียนยังไม่ใช่แท่งเทียนโมเมนตัมแต่อย่างใดครับก็ยังคงอยู่ในโมเมนตัมเชิงลบอยู่เราจะเห็นว่ายังอยู่ในช่วงของการโค้งลงอยู่แต่ก็เขียวก็ดีกว่าแดงนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ถามว่าลงทุนแบบเยอะได้ไหมเพิ่มการลงทุนได้ไหมผมว่าใจเย็นก่อนเพราะว่าการเรียงตัวของเซ็ตนะครับแนวโน้มของเซ็ตยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะครับในตรงนี้เรามาดูหุ้นรายตัววันนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปดูฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่บันทึกคลิปนี้เสร็จนะครับมาดูตัวแรกที่เป็นการบ้านกันครับ AOT ครับ ตัว AOT ระวังนิดหน่อยครับไม่หน่อยละเพราะว่าแนวต้าน66 บาทประมาณเนี้ยนะ66 บาท65 66 บาท50 สตางค์นะตรงนี้ก็เป็นแนวต้านนะครับส่วนฐานนะครับผมให้ไว้ที่63 บาทตรงจุดนี้และอีกหนึ่งฐานลึกๆหน่อยนะครับซึ่งคงไม่น่าลงถึงนะครับนั่นก็คือ58 บาท 50 ตังค์นะครับตรงนี้ผมว่าน่าจะพักมาแถว63สำหรับตัว AOT ครับส่วนแนวต้าน 66.5 ยังคงเป็นแนวต้านที่แข็งแรงอยู่ตรงนี้ก็ ยังไม่รับจะดีกว่านะครับ64 บาทกว่าตรงนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ XPG นะครับวันนี้ก็ขึ้นนะก็ขึ้นในหลายตัวเลยที่ขึ้นดีนะวันนี้ XPG BROK อะไรเงี้ยนะครับก็เริ่มขึ้นนะหุ้นที่มันเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะจะขึ้นค่อนข้างดีในวันนี้นะส่วนแนวต้านนะครับเดิม 1.41 นะครับ 1.41 แล้วก็ความเดิมก็แนวต้าน 1.41 กับ 1.39 เนี่ยน่าจะรวบเป็นยอดเดียวกันได้ตรงนี้นะครับก็ทะลุไปได้ละเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ถ้ายังเขียวอยู่ตามได้ครับเพราะว่าแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ราคา 1.67 นะครับถ้าเขียวนะพรุ่งนี้เขียวตามได้แต่ถ้ามันแดงแล้วคาบเขียวออกมาเงี้ยแต่ปิดต่ำกว่า 1.41 เงี้ยไม่ได้นะเห็นไม่ได้ครับมันก็จะหักลงอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นรอดูครับถ้าพรุ่งนี้ยืนอย่างเงี้ยไปได้ครับนะไปได้โอเคตัวนี้ก็ให้ไว้ประมาณนี้ไม่ควรจะหลุด 1.41 นะสำหรับตัว XPG ครับแนวต้าน 1.67 ครับ มาดูตัวถัดไปครับ PTTEP PTTEP กำลังม้วนลงครับตัวนี้พักฐานนะตัวนี้ 146.5 มองให้อย่างนี้เลยครับแล้วก็แนวต้าน 154 ครับสั้นๆได้เลยอย่าเพิ่งไปรับนะ 151 ตรงนี้ครับยังลงอีกครับสำหรับตัว PTTEP ครับ ตัวถัดไปครับ KTB ตัว KTB ไปต่อครับหลังจากที่ยืนเหนือแนวต้านได้แล้วนะครับแนวต้านเดิมจะอยู่ที่ราคา 16.8 วันนี้ 16.9 ก็ถือว่าปิ่มๆนะเอาให้ว่ายืนไม่ได้แต่ว่ามองว่าไปต่อนะครับมองว่ามีโอกาสไปต่อมากกว่าที่จะย่อนะดูจากตรงนี้ครับผมว่าน่าจะไปแตะแนวต้าน 17.6 นะครับ ลองดูตอนต่อครับตอนนี้ทะลุไปแบบปิ่มๆแล้วนะครับแนวต้านที่ 16.8 เนี่ยที่เคยเป็นแนวต้านที่แข็งเนี่ยวันนี้แอบยืนได้นะ ก็โอเคอยู่แต่ถ้าวันนี้เป็นแท่งแดงเนี่ยผมไม่เอาเลยนะวันนี้ก็โอเคครับลุ้นไปต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับตัว KTB ตัวถัดไปครับ Advance ตัวนี้ไม่ค่อยดีครับเมื่อวานเราทำการบ้าน InTouch กันไปแล้ววันนี้ Advance มาเลยครับ Advance ชัดเจนเลยวันนี้ครับเมื่อวานยังไม่ชัดมากนะวันนี้ชัดเลยว่าจะลงครับ ผมว่าลงมาย่อมาแถวฐานเดิมครับจะอยู่ที่ราคา200 บาทถ้วนเลยนะครับในรอบก่อนก็ลงมาตรงนี้แล้วดีดกลับขึ้นไปได้ที่ลบ212แล้วก็ลงมาแล้วก็212กลายเป็นแนวต้านที่แข็งไปเลยครับสำหรับตัว Advance นะครับเนี่ยตรงนี้เลยระวังไว้นิดนึงครับสำหรับคนมี Advance นะครับ ตัวถัดไปครับ LS นะครับ Land and House ตัว LS ขึ้นครับวันนี้เราเป็นตัวที่เราถือด้วยวันนี้เราเข้าไปนะตัวนี้เป็น ตัวแรกเลยที่เราได้เข้าไปนะครับในวันนี้นะส่วนแนวต้านของตัว LS เนี่ยก็อยู่ที่ 7.8 และอีกหนึ่งแนวครับจะอยู่ที่ราคา 8.05 นะครับประมาณนี้ผมว่าไปต่อสวยนะกำลังสวยเลยครับไม่นานไม่บ่อยนะที่หุ้นตัวนี้จะมีแท่งเทียนเขียวแล้วยาวได้อย่างเงี้ยนะก็รอดูกันต่อว่าแท่งนี้เกิดการ rebound แล้วล่ะ rebound ตัวระยะสั้นนะครับคงไม่ได้ต้องถือยาวอะไรมากครับคิดว่าน่าจะไปได้ประมาณสัก 7.8 หรือไม่ก็ 8.05 ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว LS แล้วก็จุดฐานนะครับไม่ควรจะหลุด 6.90 นะครับหลุด 6.90 เสียทรงครับ ตัวถัดไปครับ ฮาน่า วันนี้อิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่แย่นะไม่แย่นะครับวันนี้มาดีเหมือนกันนะครับตัวฮาน่ามีแนวต้านอยู่2แนวครับ41บาทตรงปิด gap นี่เลยครับ11บาทนะครับ ก็ อีกหนึ่งแนวจะอยู่ที่ราคา48บาท10ตังค์ขออภัย48บาทถ้วนขออภัย10ตังค์ไม่มีเนาะไม่มีในราคานะ48บาทถ้วนนะครับแล้วก็ต้องผ่าน41นี้ให้ได้คือถึงหน้าตามนะผมว่าแต่วันนี้จะแย่ๆก็ไม่ผิดนะผมว่าใช้ได้นะ ดูจาก การ สร้างฐานของเขาผมว่าฐานของเขายกขึ้นนะหมายถึงว่าเนี่ยครับฐานเดิมอยู่นี้ ฐานใหม่อยู่ตรงจุดนี้ครับเพราะฉะนั้นตรงฐานใหม่เนี่ยคือถ้าเขาหลุดโลก็คือ32 37.25เนี่ยโอเคจะเสียส่งแต่ถ้าไม่หลุดผมว่ามีโอกาสไปได้นะเพราะว่าเหมือน ซับแรงขายพอสมควรแล้วเหลือแค่ว่า จะ สะสมพลังตรงจุดเนี้ยได้นานแค่ไหนประมาณนั้นนานแค่ไหนแล้วก่อนที่จะไปนะแนวต้าน48บาทถ้วนสำหรับตัวฮาน่าและมีแนวต้านเล็กด้วยแนวต้านใกล้ๆคือ41บาทนะครับถ้าทะลุได้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้ทะลุไม่ได้อย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักการลงทุนแต่ว่าสะสมไปได้อยู่นะครับค่อยๆสะสม มาดูตัวถัดไปครับเดลต้าบ้าง วันนี้ไม่พูด KCE ด้วยกันครับกราฟคล้ายกันมากเลย3ตัวเนี่ยนะ ก็ ตัวเดลต้าไปต่อได้ผมว่าไปต่อได้แม้ว่าพลังในช่วงหลังนี่จะไปได้ค่อนข้างสั้นเลยนะหมาย แท่งเทียนจะสั้นเองแต่ทรงไม่เสียนะ แล้ว buy signal เขาเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่21แล้วด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้ดูจะชัดกว่าหาหน้าซะด้วยดูกราฟน่าจะไปด้านบนแนวต้าน85ครับสำหรับตัวเดลต้าและไม่ควรจะหลุด swing low เดิมก็จะอยู่ที่ 66.5 ครับเส้นนี้ไม่ควรหลุดนะครับ ตัวถัดไปครับ AP ตัว AP ครับที่เราทำการบ้านกันเมื่อวานนะครับใครเข้าไปเมื่อวานวันนี้ก็ยินดีด้วยก็ take profit ได้เลยครับเพราะว่ามาใกล้แนวต้านแล้วพรุ่งนี้ถ้ามาติดเส้นเงี้ย take profit ได้เลยหรือวันนี้ใครที่ take profit ไปแถว10บาท11บาท10ตังค์อะไรแถวนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ใครที่รับมาจากเมื่อวานก็ออกได้เลยนะครับใครทำการบ้านเมื่อวานนี้ยิ้มแฉ่งเลยนะ ก็จุดเข้าเมื่อวานประมาณ 10.3 10.4 วันนี้ไปขายได้แถว11นะครับสำหรับ AP ก็ งานเสร็จเรียบร้อยในตอนนี้นะครับไปต่อหรือไม่ไม่สนใจแล้วนะครับก็โอเคครับปิดจ็อบมาดูตัวถัดไปครับ TU รอเบรกก่อนครับเบรกแนวต้านเส้นแนวต้านเส้นสีฟ้านี่เลยครับเส้น EMA 200 วัน 14.6 ซึ่งพรุ่งนี้ดูกันต่อมันเคยทำอย่างเงี้ยมาครั้งนึงแล้วไม่ผ่านในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับวันก่อนถ้าผ่านอย่างเงี้ยได้นะทะลุลอยๆหน่อยนะไอ้รอบเนี้ยวันที่21เนี่ยไม่ผ่านนะครับหลังจากนั้นมันก็ย่อลงมารอดูครับว่าถ้ามันย่อลงมาอีกเหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับแต่ถ้ามันเขียวแล้วทะลุไปได้อย่างเงี้ยหน้าตามเพราะว่าแนวต้านถัดไปของตัว TU นี่ก็จะอยู่ที่ราคา16 บาทครับตัวนี้รอดูเฉยๆก่อนนะยังไม่ต้องทำอะไรครับรอดูอีกหนึ่งแท่ง ถ้ามันทะลุไปได้ครับผมตัวถัดไปครับหุ้นหลีกเลี่ยงอะไรตัวนี้ SISB นะครับ ก็หุ้น super stock ในปีที่แล้วด้วยซ้ำนะตัวนี้ครับขึ้นมาโดยตลอดนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยทรงเงี้ยเสียทรงมันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนถ้าเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่โอเคแล้วนะครับรอฐานเลยครับ 37.5 นะครับและอีกหนึ่งฐานนะครับจะอยู่ที่ราคา35 บาทนะครับประมาณเนี้ยดูด้วยสายตากับกลมๆครับเพราะฉะนั้นลงมองลงนะแนวต้าน45 บาทครับใครไปติดตรงนั้นก็เหนื่อยหน่อยนะในช่วงนี้นะครับไกลเลยแหละยังลงต่อได้อีกนะในมุมมองตัวนี้ครับ SISB ครับ ตัวถัดไปครับ BCS ตัวนี้ทรงไม่สวยครับหลุดเลยนะครับมาดูกัน ตัว BCS หลุดเส้น EMA 200 มาเรียบร้อยเลยครับนะครับเรียกว่าเป็นการเสียโมเมนตัม เทรนใหญ่เลยด้วยซ้ำนะตรงนี้ก็ระวังไว้แล้วกัน ถ้าจะให้ชัวร์นะคือถ้าพรุ่งนี้นะครับ หลุดลงมาแบบไม่เกาะเส้น EMA 200 เลยอันนี้น่ากลัวนะครับแต่ถ้ายังเกาะอยู่โอเคยังพอได้ลุ้นว่าจะมีโอกาสดีดตรงเส้น EMA 200แต่อย่างนี้ก็ไม่ยุ่งดีกว่านะทรงไม่โอเคเลยครับเกิด dead cross มาหลายแท่งแล้วด้วยแล้วก็ยังไม่เจอจุดกลับตัวนะครับฐานถัดไปในกรณีที่หลุดเส้น EMA 200 ฐานถัดไปคือ 19.3 ครับสำหรับตัว BCS อย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะครับส่วนแนวต้าน Swing High ก็จะอยู่ที่ 22.3 ครับในรอบนี้ก็ตามนี้ครับมาดูตัวถัดไปครับผม BROOK มานะครับ เราจะโอเคหรือไม่นะครับ BROOK สวยนะโอเคสวยเลยอาจจะไม่ได้ไปแรงเท่า XPG แต่ว่ากำลังตั้งลำเลยนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะส่งกราฟแบบนี้นะ ตัว BROOK แนวต้านนะครับ69 สตางค์ฐาน ตัวนี้อยู่ที่56 สตางค์ครับราคาแถวๆ60 กว่าสตางค์เนี่ยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้เทรดตัวนี้นะมาเห็นในท้ายตลาดเลยไม่เอาดีกว่ารอดูวันพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ยังเขียวต่อได้แล้วไปได้ประมาณนี้ครับ Golden Cross เลยนะตรงนี้ครับแต่ตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับแย่ๆเท่านั้นนะครับอย่างเงี้ยก็ลุ้นไปที่69 ตังค์นะครับว่าหุ้นเศษต่างๆเนี้ยเวลาเปลี่ยน1ช่อง2ช่องในเปอร์เซ็นต์เยอะนะก็ตามนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยเหมือนกันนะครับใช้ได้เลยวันนี้ก็ตัวที่สวยที่ชอบก็จะมีตัว LS นะครับ AP ขายไปแล้วนะครับตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็ตระกูลอิเล็กทรอนิกส์ก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับส่วนตัวอื่นก็หลีกเลี่ยงไว้นะครับตามที่เราได้พูดกันไปแล้วนะครับก็ครบถ้วนในการบ้านวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนนะครับคลิปอาจจะสั้นนิดนึงต้องขออภัยด้วยแต่อย่างไรก็ตามการบ้านเหล่านี้ท่านไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในปัจจัยอื่นได้นะครับอันนี้ก็ตัวไหนไม่ถูกใจก็ตัดทิ้งไปตัวไหนถูกใจไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้มันมีข้อมูลที่ละเอียดมากที่สุดสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เรานะครับและกดติดตามช่องเราแล้วพบกันใหม่ครับผม